เราจะมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งชะอมนะคะ ซึ่งชะอมที่ถูกที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นชะอมพันธุ์ดี ทนทานต่อสภาพความแห้งแล้ง แตกยอด สมส่วน อบอ้วน อร่อยมากค่ะ ผู้ ผู้สาธิตการตอนกิ่งในวันนี้นะคะ คือเด็กชายก้านรงค์กาวิโลนะคะ
การทำนะคะ
ขั้นตอนแรก เลือกกิ่งที่จะทำการตอนกิ่งก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง ใช้มีดขูดผิวปอกเปลือกออกให้เป็นสีขาวรอบกิ่ง ความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว
ครับนำตุ้มตอนที่เราเตรียมใส่ถุงพลาสติกไว้มากรีดออก
สี่ครับนำตุ้มตอนที่กรีดแล้วมาทาบติดกิ่งแล้วใช้เชือกมัดให้แน่นหรือเส้นพลาสติกรัดให้แน่นรอ จนกว่ารากจะงอกออกมาแล้ว จึงตัดและนำไปปลูกครับ
นี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมกดติดตามขอบคุณค่ะ